นะแค่ย้อนหลังเพื่อนครับ
ปากมาครับตรงนี้ เก็บบอลแรกลงนี้ครับแต่ตามแล้วปาดหน้าประตู
แล้วตรงกลางยิงเดี่ยวเดี่ยวแบบนี้ไม่เหลือนะครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ประกบไม่ดีครับจังหวะนี้ตอนโอ้จังหวะเมื่อสักครู่ตอนแรกเป็นบอลของน้องโฟโต้แล้วครับแต่พยายามต่อส้นให้โดนตัวเอออกหลังครับ เป็นหนึ่งครับยิงประตูที่ห้าให้กับทีมครับ
นี่ครับ สกัดได้แล้วครับพี่เอครับ โอ้ไม่ผ่อนเกมเลยครับตรงนี้ควบมาแล้วปาดไปหน้าประตู ยังมีผู้เล่นน้องโฟโต้ครับสกัดได้อยู่เข้าทางหนึ่งครับแล้วยิงสวนลูกนี้ โอ้โหติดบล็อกครับ
ข้างสนามมีขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับเอาปิงลงมาครับ
ทางเอครับ
ตัวเอออกไปพักครับ
โอ้ยิงหนักจริงๆครับลูกนี้หนึ่ง
แล้วพีลงไปสวยแล้วจังหวะนี้ต่อมาตรงกลาง ยังได้ครับทางซ้ายแล้วมีข้างหน้ามีคนหนึ่งครับโล่งๆครับม้วน
แล้วม้วนลูกนี้
โอ้โห ต้องยิงเร็วนี่จังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาเร็วมากครับ แล้วพยายามกระจกให้ข้ามผู้รักษาประตูครับแต่มัน ไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับ
ชมผู้รักษาประตูครับ
ใช่ครับออกมาปิดมุมได้เร็วมากครับ
ขยับมาด้านขวาเป็นครับ ตามไปเก็บบอลได้ครับ ตากไปตรงกลางที่หนึ่งครับ
หนึ่ง
มีพื้นที่ครับเล่นสั้นๆให้ครับแล้วยิงลูกนี้
ทีม ทีมยิงลูกนี้กดไม่ลงครับแหมยิงเหมือนข้ามคานไปครับ
เกมห้าทีที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นของทาง LS Scale ครับ
ข้ามฟ้ามาหนึ่งแต่ต่อให้เพื่อนครับก๊อฟ
มองแล้วชิปขึ้นมาหน้าที่หนึ่งครับกระ
ตรงกลางไม่มีใครครับ
แรงไปครับ
ผมแล้วไปตัดมาได้ครับ LS Scale นี่แยกบอลกลับมาเร็วมากครับทีมทางขวา
โอ้ยโยกดูที
ทำท่าจะยิงแล้วไม่ยิงยังติดผู้รักษาประตูครับ
โอ้ยโยกจังหวะตะกี้นี่ต้องบอกกองหลังนี่หลงไปเลยครับ ดูดู ดูอาการบาดเจ็บของเพื่อนหน่อยเลยครับ
ดูเพื่อนนิดนึงครับแม่จังหวะปะทะกันเมื่อสักครู่ครับ ข้างๆสนามเอาน้ำไปให้ได้ครับ
จังหวะกระตุกนะครับ
ความปลอดภัยของผู้เล่นนี่มาก่อนนะครับ ยังไงเกมต้องหยุดแน่นอนนะ ต้องดูว่าจะเล่นต่อไหวหรือเปล่าครับแม่
ไหวไหมครับ เดี๋ยวค่อย
นี่ครับเป็นผู้เล่น LS Scale เข้าไปช่วยพยุงครับ เนี่ยถึงจะเป็นคนละทีมนะแต่เนี่ยเป็นนักกีฬาเหมือนกันครับแม่ เนี่ยครับเรียกเสียงตบมือจากฝ่ายตรงข้ามได้ครับไม่ธรรมดาครับ สปิริตนักกีฬาล้วนๆครับของแบบนี้ไม่มีเงินสดครับขึ้นมาทางซ้ายกอล์ฟลูกนี้ โอ้ปิงให้เผื่อไปนิดนึงครับ คุณน้องโฟโต้ตอนนี้ต้องพยายาม ทวงประตูที่สามให้ได้ก่อนครับแล้วยิงไกลลูกนี้ไปติด
โอ้โหเป็น
โอ้โหแล้วกรรมการมองว่าไปถูกมือครับ จังหวะนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกระยะหวังผลแล้วครับเอาครับน้องโฟโต้
เป็นจังหวะที่ยกมือขึ้นมาป้องลูกพอดีครับ
จังหวะ set play แบบนี้นี่น้องโฟโต้ต้องเน้นนะ
ต้องเน้นครับเวลาก็ยังมีครับ
เวลายังพอมีครับจังหวะแบบนี้ครับ
ต้องบอกฟุตบอลเจ็ดคนที่ห้านาทีทำประตูกันมาครับ สามสี่ ลูกครับ
ใช่ครับ
ถามว่าถ้าได้มาก็ยังมีเวลา
วิ่งหลอกหนึ่งคนแล้วยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับไล่มาเป็นสามประตูต่อห้าครับโอ้โหกำแพงนี่ปิดไม่ดีครับยิงยัดลูกนี้นี่แน่นอนจริงๆครับ
ยิง นี่ครับเอาละ โอ้โหแน่นอนครับลูกนี้
แล้ว เป็นคน นี่ครับเป็นผู้เล่นคนเดิมครับกับประตูที่สองครับโอ้ต้องบอกว่าลูกยิงกันนี่ฉมังจริงๆครับพี่มัด
โอ้เป็น ถือว่า ลูกนี้ยิงนี่พลาดเลยครับ
ยังพอมีเวลาครับขอประตูที่สี่ตอนนี้น้องโฟโต้
นี่ครับเวลายังเหลือประมาณสี่นาทีแล้วแปะลูกนี้
โยนยาวอีกครั้งแพ้ลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับแม่ไปปล่อยให้ยิงบ่อยๆไม่ดีครับแม่สเกลดูครับรวนๆไปเหมือนกันครับ
ต้องมีการสั่งการแล้วครับ
โอ้ต้องกระตุ้นเพื่อนนะตอนนี้ กินมากอฟ
ไปทางขวาครับ
ภาพถูกเลยนะแอม ยิงเองครับลูกนี้ดูครับไม่ตรงต่อนะ
สำหรับคู่ต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างเหยี่ยวดำกับบัตเตอร์ฟลายครับมาถึงสนามแล้วตอนนี้รบกวนแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องให้พร้อมเลยครับ
ใช่ครับยังไง
เราจะจบ
แต่
คู่นี้
เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยครับ
จบจากคู่นี้เราจะเริ่มทำการแข่งขันต่อเลยครับเพราะเวลาล่วงเลยมาพอสมควรครับ
ใช่ครับ จะได้เป็นการไม่เสียเวลาครับ เสร็จจากคู่นี้จะได้ลงสนามกันต่อเลยฮะ
ลงเร็วจะได้มีเวลาช่วงพักครึ่งด้วยครับ
ลงเร็วก็พักนานหน่อยครับลงช้าก็พักน้อยหน่อยฮะ ตามสะดวกเลยฮะแต่ยังไงเร่งกันนิดนึงฮะเวลาเลทมาพอสมควรครับ คือเมื่อสามประตูลูกนี้โอ้โหไม่ไว้ใจฮะต้องไปออกหลังไปเลยฮะ
หมอคืนไปลูกนี้ทำให้ผู้รักษาประตูค่อนข้างจะเล่นยากครับ ไม่ไว้ใจก็เตะออกไปก่อนครับ เราจะเล่นสั้นๆค่อยๆเคาะแล้วครับเนี่ยครับ
แอม
แล้วก็ข้ามมาฝั่งซ้ายมาที่กอล์ฟครับ
กอล์ฟ
แตะหนึ่งที มองเพื่อนแต่เนี่ยแยกโอ้โหแยกไม่ได้ครับ
แล้วปั๊มบอลมาได้ครับตรงกลางปิง ดูครับมองไปทางขวารอแอมเติมอยู่ครับขึ้นมาเองครับ ทำท่าจะยิงแล้วให้มาที่หนึ่ง ต่อแล้วจ่ายได้ดีครับ
เอาโดนตัดนะครับ
มาเข้าทางน้องโฟโต้ครับจะสวนกลับขึ้นมามีเพื่อนเติมทางซ้ายให้ตรงกลางครับจังหวะนี้ยังได้ครับแถวสองล็อกกลับมาแล้วยิง ยังติดบล็อกครับแล้วโยน
โอ้ โยนลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับ เวียงลูกนี้โอ้แรงดีจริงๆครับแล้วก็ดบ
โอ้ไม่ตรงกรอบครับหนึ่งโอ้โหพยายามกระโดดเลยให้ข้ามหมูผู้สาประตูครับ
โอ้โห ยังครับยังมีเวลาครับเหลือ
ยังครับ น้องโฟโต้ยังอยู่ครับ ทางซ้ายครับ แตะขึ้นมาแล้วยิงยัด
เอาแตะดบ
ยังปัด ออกหลังไปได้ครับผู้สาประตูของ LS Scale ครับ
เอาละครับมีเท่าไหร่ดันขึ้นมาหมดครับน้องโฟโต้ครับ
ยิงยัดอีกครั้งครับแม่บอลลอยแล้ว ออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่งครับน้องโฟโต้
เรียกเพื่อนครับ
ดูว่าบอกให้เพื่อนขึ้นมาหน่อยครับ แล้วโหม่งลูกนี้บอลแรงเกินไปครับแม่ออกหลังครับโหนโหม่งครับจังหวะนี้ โยนยาว ดูว่าตอนนี้ช่วงเป็นช่วงเวลาของน้องโฟโต้เลยฮะ
นี่ครับประคองบอลแล้วก็ บุกขึ้นมา
แล้วมาทางซ้ายครับจังหวะนี้คืนมาอีกทีนึงแล้ว
โอ้ไม่มีจังหวะยิงครับ
จังหวะนี้โดนสวนกลับก๊อฟขึ้นมาเองครับ
มาก๊อฟ
ให้ลูกนี้โอ้โหแล้วบอกว่าล้มตัวสกัดแม่นจริงๆครับ โอ้ดักบอลได้สวยจริงๆครับแล้ว ยิงลูกนี้ติดบล็อกทีม
โอ้โหไม่คล่องเลยครับ แก้ไขมาดีเลยครับเอาลูกนี้แต่จังหวะ
เอาแล้วไม่เข้าใจกันครับจังหวะนี้โล่งๆแบบนี้หนึ่งยิงไม่เหลือโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ถามว่าตู
ไม่เข้าใจนะ
กับกองหลังครับไม่เข้าใจกันเองครับโอ้โหลูกแบบนี้นี่ มีให้เห็นหลายครั้งฮะ โอ้โหแต่ แม่แล้วมาโดนในช่วงนี้ ต้องบอกว่าเป็นงานหนักเลยฮะน้องโฟโต้
กับเวลาที่เหลืออยู่ครับ เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับถึงเวลาหลังครับจะทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีนะครับ
เดี๋ยวคู่ต่อไปนี่ยังไงเตรียมตัวเลยฮะ แม่น้องตรงประตูนี่ระวังลูกฟุตบอลนิดนึงฮะ เดี๋ยวโดนลูกฟุตบอลแล้ว ยังไม่อยากให้กินบอลตั้งแต่เด็กอะ แล้วลูกนี้ยิงยังมาโอ้แอมยังมาช่วยสกัดไว้ได้ครับ คืนหลังยิงลูกนี้ โอ้ยังก้มลงไปนั่งทับบอลได้ครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงฮะ
บอกว่าผู้สาวตูเนี่ย มีส่วนในเกมทั้งสองทั้งสองทีมนะครับ
ก็หนึ่งใจคอแกจะยิงไกลอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้โห ไม่ผ่อนเลยครับทาง LS Scale ครับ
ไม่มีผ่อนอยู่แล้วครับอีออนไม่อนุมัตินะ
แกดันสูง
แล้วเป่าหมดเวลาเชิญทั้งสองเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนนะ
โอ้โหเป็นฟุตบอลที่สนุกครับ
เชิญทั้งสองทีมกลางสนามเลยฮะ
เชิญทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ
เดินจับมือเป็นเกียรติให้กับสนามนิดนึงครับ สนาม PRIJIT แห่งนี้
ครับผม
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมละทั้งน้องโฟโต้และ LS Scale วันนี้แม่สู้กันได้ ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลห้าดาวอีกคู่หนึ่งนะพี่มัด
สนุกนะครับ
โอ้โหผัดกัน